โอ้เย่ อ่ะแล้วว่องไปครับผมนะ มื้อนี้เราจะมาจัดสูตรบักกันนี่แหละกิจกรรมใหม่ ไมออฟกีซ่าเจ้านั่นแหละ แม่นบ่จักอ่านถือบ่ถือกระซัง เอาไปลองกิจกรรมนี้มันเรียนแบบไหนวะเนี่ยเดี๋ยวบึ้งผมมึงเงินอ่านกัน ช่วงกิจกรรม12มกราคมถึงวันที่18กิจกรรมนาที่ครับกดไปขึ้นไปเรื่อยจะว่าขันสุดท้าย450นะผมนะผมไม่รู้ว่ามันจะเบิดจักเพชรไม่ต้องนะทุกคนหมดกันกี่เพชรไม่ต้องคอมเมนต์มาเนี่ยนะผมจะจดเพชรก่อนนะ อันดับแรกก่อนที่รับส้มกดไลค์คนละดึงบวกให้อ้ายไก่ไทบ้านเพื่อนนะกดไลค์นะครับผมกดติดตามไปนะผู้ใดบ้าบึ้งไม่นะจ๊ะโอเยมา ซื้อหนึ่งชิ้นเพื่อไปต่อโอ้แสดงว่าซื้อเทอละสิ้นก็ได้ แม่นเทอละสิ้นเขาก็ไปแล้วครับผมกดได้ไม่ต้องนะเบิร์ดกี้เพชรเบิร์ดกี้เพชรบอกกันนะ โอ้กดเลยคอย เอา อ๋อต้องเลือกบ่โอ้ อ๋อต้องให้เขาเลือกบางนี่ อ๋อ อันแรกลด 40% เอาไหนดีว่า เอาอีตัวอีโวไปแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าเลือกครับผม แล้วก็กดซื้อไอเทมอ๋อ เฮ้ยกด2อันได้ปะเฮ้ยเลือก2อันก็ได้นี่ซื้อไปเลยครับ ไป นะเบิดเท่าไหร่ ยืนยัน สวย2อันเลยค่อยขันต้องไปเขาต้องซื้อสิ้นนึงนะ หมวกตัดอ้อยท่าเต้นก็มีแล้ว เขาต้องซื้ออันที่ถูกสุดแหละจำเป็นต้องซื้อท่าเต้นมีแล้ว ท่าเต้นมีแล้วเอาซื้อหมวกตัดอ้อยก็ได้มีแล้วเขาซื้ออันนึง ฮะ สวย โอเคครับ200แล้วเขาก็คันไป หมวกอันนี้มันมีสุดๆเลยเว้ย ซื้ออันถึกสุดแล้วกันซื้ออันถึกสุดแล้วกัน มันมีสุดๆแล้วเอาซื้ออันนี้ถึกสุดสวย แก้วอันสุดท้ายซื้อเลยไม่ต้องอู้450ป่ะเลย ซื้อไปอ๋อซื้อก่อน สวยแก้วนะ เอาไปใส่ละ สมนี้มีเบิร์ดแล้วลูกซองนี่ยังมีเบิร์ดแล้วเอาหมวกอันนี้ไปขายต้องเสื่องเสยวะ สวยได้เลยพี่น้องเบิร์ดจากเพชรวะเดี๋ยวเบิร์ด1,100ครับผม1,170เพชรเอง1,170เพชรนะพี่น้อง1,000เพชร คันบ่เอา2อันอันแรกเบิร์ดประมาณ1,000เพชรพี่น้องประมาณ1,000เพชรเดี๋ยวผมเอาสุดกัน สุดมันจะอยู่ใส่ล่ะ สวยสวยรีเกมกันมันยีเข่าทางกองขอความนะครับว่า เรียบร้อยนะเข่าทางกองขอความมาพี่น้อง เบิร์ดจากเพชรคอมเมนต์มาบอกกันเรื่องนะของผมนะเบิร์ด1,170เพราะว่าเขาไปเอาอัน เนี่ยผมไปซื้อนี่2เทื่อเนี่ยซื้อ2อันถ้าซื้ออันเดียวมันจะบ่เบิร์ดหลายดอกนะแต่ว่าผมว่ามันถือผมเลยซื้อไว้นะผมเบิร์ด1,170นะผมนะ สวยใช่ละไปแต่งแซงสุดกัน ใส่สุดกันเพื่อน สุดแต่มากไหมใส่เบิร์ดละฮะแก้ว ก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย ใส่ทันทีพี่น้องใส่ละ นี่ได้พี่น้องนะปั๊มอันนี้เอาโลโซ่เลย โอ้เท่ดีวะ นี่พี่น้องนะสุดกับประมาณนี้แหละยิ่งไปใส่เอาพี่น้องก็เท่อยู่พี่น้อง ก็เท่อยู่เติบหนึ่งนะจ๊ะ สวยป่ะแก้วนั่น สวยสวยนะพี่น้องนะสวยดีแล้ว very good กดไลค์มาด้วยพี่น้องนะกดระบบ ขอหัวใจนี่พี่น้องขอหัวใจนะครับ แก้ว